ตรวจโรงเรียนมากกว่าดูผลการเรียนนะครับ แต่ตรวจโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็ตรวจอยู่เพียง 2 วัน 3 วัน เพราะมีโรงเรียนที่ต้องตรวจเยอะมากหลายหมื่นโรงเรียน การตรวจแต่ละรอบนะครับ การประเมินแต่ละรอบใช้เงิน 1,800 ล้านบาทนะครับ เสียเวลาครูมาก มีปัญหาคุณภาพผู้ประเมิน ผู้ประเมินหลายคนนะครับ ไม่ qualify ที่จะประเมินโรงเรียนด้วยซ้ำแต่ก็มาประเมินนะครับ ผลการประเมินจึงเป็นยังไง ทีมงานของเราก็ไปศึกษาดูไปนั่งอ่านแบบประเมินที่เขาแนะนำโรงเรียนนะครับ โรงเรียนกอไก่ที่ขอนแก่นไม่ผ่านการประเมินนะครับ มีตัววัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนระดับพอใช้ได้ โรงเรียนขอไข่จังหวัดนครราชสีมาสอบผ่านดีมากนะครับ ระดับตัวชี้วัดการเรียนผู้เรียนดีมากเช่นกัน โรงเรียนคอควายที่จังหวัดกระบี่ไม่ผ่านนะครับ ทั้ง 3 โรงเรียนมีคำแนะนำที่ได้รับคล้ายๆกันตามที่เขียนก็คือโรงเรียนควรส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะ มีกระบวนการคิดการวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอย่างรอบรู้ ทันต่อเหตุการณ์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคู่กับการพัฒนา มีทักษะการคิดวิเคราะห์ในเนื้อหาการเรียนรู้ ไม่ว่าโรงเรียนประเมินผ่านประเมินตก ได้แบบคำแนะนำคล้ายๆกับ cut and paste เข้ามาเหมือนกัน อย่างนี้ไปประเมินไปแล้วได้อะไรนะครับ นี่คือคำถามที่ผมคิดว่าถึงมีเสียงเรียกร้องว่าให้ยุบสมส แต่ก็มีแรงต่อต้านเยอะนะครับ ผมคิดว่ามีทางออกนะครับที่เราจะทำให้การประเมินมาตรฐานเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ขึ้นได้นะครับ แนวคิดที่พวกเราศึกษากันมาก็คือ 1 นะครับ ควรจะใช้ผลการสอบมาตรฐานก็คือ O-NET ซึ่งปรับปรุงแล้วนะครับ ให้เป็นการสอบที่ดีขึ้น คล้ายๆกับการสอบของพิซซ่าในการประเมินสถานศึกษาแทนนะครับ และการประเมินโรงเรียนนั้นควรใช้ internal assessment ก็คือการประเมินภายในของโรงเรียนเป็นหลัก ซึ่งโรงเรียนจะทำได้อิสระมากกว่า ไม่ใช่การประเมินโดยใช้กระดาษหลอกกันไปหลอกกันมานะครับ เป็นการประเมินเพื่อโรงเรียนพัฒนาจริงๆ เน้นกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับ เน้นประเมินคุณลักษณะผู้เรียนนะครับ ผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมได้ การประเมินแบบนี้จะทำให้เกิดการพัฒนานะครับ สมส.นะครับ เป็นหน่วยงานประเมินภายนอก มีหน้าที่สนับสนุนการประเมิน ไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่จัดมาประเมินเองนะครับ ช่วยโรงเรียนที่ยังประเมินภายในไม่เก่ง ให้สามารถพัฒนาระบบประเมินของตัวเองให้ได้นะครับ หรือไปเลือกประเมินเฉพาะโรงเรียนที่มีปัญหาจริงๆ ไม่ต้องไปประเมินโรงเรียนทีละ 30,000 โรง เลือกบางโรงที่มีปัญหานะครับ เช่นผลสอบแย่ๆนะครับ หรือประเมินเฉพาะเรื่อง เช่น รัฐบาลมีนโยบายเอาแท็บเล็ตมาใช้ ประเมินดูซิว่าใช้แท็บเล็ตกันเป็นหรือเปล่า และถ้ายังใช้ไม่เป็นจะช่วยกันยังไง แต่ไม่ใช่ประเมินเพื่อได้หรือเพื่อตกนะครับ เพราะประเมินแล้วโรงเรียนสอบได้แต่นักเรียนสอบตกก็ไม่มีผลอะไร สุดท้ายครับ ผมขอกลับไปปัญหาของกลุ่มที่ถูกทอดทิ้งเป็นพิเศษ อย่างที่บอกครับว่าโรงเรียนในประเทศไทยของเราถูกทอดทิ้งเกือบทั้งหมด แต่มีโรงเรียนที่ถูกทอดทิ้งเป็นพิเศษนะครับ ก็คือโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ โรงเรียนขนาดเล็กคือโรงเรียนที่ถ้าโดยคำจำกัดความของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มีนักเรียน 120 คนหรือน้อยกว่านะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ดูกราฟสีแดงนะครับ แนวโน้มนักเรียนนั้นลดลงเรื่อยๆ ตามอัตราการเกิดที่ต่ำลง เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่เคยมีนักเรียนเยอะก็จะกลายเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยนะครับ กราฟเส้นสีดำนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าจำนวนโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ตอนนี้มีประมาณ 16,000 โรงเรียน และในอนาคตจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนอย่างคิดถึงวิทยา จะเป็นโรงเรียนที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และเกินครึ่งจะเป็นโรงเรียนที่มีปัญหานะครับ มีครูไม่ครบชั้น มีครูไม่ครบวิชา และที่จะขาดแคลนครูมากที่สุดก็คือในภาคอีสานนะครับ โรงเรียนเหล่านี้มีต้นทุนที่สูงกว่า แต่มีคะแนนสอบที่ต่ำกว่าโรงเรียนขนาดใหญ่ และตรงนี้จะทำให้คุณภาพการศึกษาของไทยจะยิ่งมีปัญหาไปอีกนะครับ ต้องหาวิธีการแก้ไขกันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาในอดีตนะครับ มีหลายวิธี อย่างแรกนะครับคือ มีความพยายามต่อเนื่องที่อยากจะยุบโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งบางโรงเรียนก็สมควรถูกยุบจริงอยู่ เพราะไม่มีนักเรียนเลยแม้แต่คนเดียว แต่ก็ยังเป็นโรงเรียนที่เปิดอยู่ไปได้นะครับ เปิดเพื่อให้ครูมีตำแหน่ง เปิดให้ครูใหญ่มีตำแหน่งกันนะครับ แต่ก็มีโรงเรียนจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่สมควรถูกยุบนะครับ เพราะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในท้องที่ที่ห่างไกลนะครับ และจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ พอกระทรวงศึกษาจะไปยุบชุมชนก็จึงต่อต้านกัน และเป็นเหตุที่เกิดความขัดแย้งนะครับ ทางที่2ที่ทำกันก็คือ พยายามสอนให้เกิดสอนคละชั้นให้ได้นะครับ คือครูคนเดียวอย่างครูสองนั้น จะต้องสอนเด็ก4คนที่มาคนละชั้น และก็สอนให้ได้ทุกวิชาให้ได้ในคนคนเดียว วิธีการนี้ก็เป็นวิธีที่ท้าทายอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันโดยการเทรนครูที่เป็นอยู่นั้นไม่น่าจะพร้อมพอนะครับ วิธีที่3ใช้สื่อมาช่วย เช่น ใช้สื่อการสอนผ่านดาวเทียมมานะครับ ซึ่งก็แก้ขัดได้ในบางครั้งนะครับ แต่การศึกษาของเราก็พบว่าวิธีแบบนี้ก็จะมีประสิทธิผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะนักเรียนกับครูไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลไม่ค่อยเยอะนะครับ วิธีที่4ก็คือเพิ่มงบแล้วก็เพิ่มบุคลากรเข้าไป แต่ต้นทุนก็จะยิ่งสูงขึ้น งบการศึกษาของไทยซึ่งมีต้นทุนมหาศาลอยู่แล้วนะครับ ก็จะบานออกไปบานออกไปอีกในอนาคต และตรงนี้ผมไม่คิดว่าประเทศไทยจะรองรับค่าใช้จ่ายที่สูงขนาดนั้นได้นะครับ มีการทดลองในบางพื้นที่นะครับแล้วเริ่มเห็นความหวังว่าการปฏิรูปให้การศึกษามีระบบในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมีคุณภาพสูงนั้นเกิดขึ้นได้ คือกรณีของโรงเรียนเครือข่าย ที่อยู่ในจังหวัดเลยที่หลายท่านคงเคยได้ยินกัน เรียกว่าแก่งจันโมเดลนะครับโรงเรียนแก่งจันโมเดลนะครับในปีก่อนปี 2554 มีอยู่ 4 โรงเรียนที่ ต่างคนต่างอยู่นะครับสอนตั้งแต่อนุบาลถึงป .6 นะครับทั้ง 4 โรงเรียน แต่ละโรงเรียนมีครู 3 คน ครู 3 คนสอน 6 ชั้นสอนทุกวิชาครูก็สอนไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับ พอถึงปี 2554 มีการจัดเครือข่ายนะครับโดยที่ทางชุมชนทางท้องถิ่นออกเงินซื้อรถรับส่งนักเรียน แล้วก็ซื้อน้ำมันนะครับมาเติมน้ำมันรถแล้วก็มีการรับส่งครูรับส่งนักเรียนจัดใหม่นะครับโรงเรียนแรกสอนเฉพาะอนุบาล 1 อนุบาล 2 โรงเรียนต่อมาสอนเฉพาะป .1 ป .2 อีกโรงเรียนสอนป .3 ป .4 อีกโรงเรียนสอนป .5 ป .6 ก็ได้ครบทุกชั้นครบทุกวิชาเอาคล้ายๆ4โรงเรียนมาพูเข้าด้วยกันจากโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งไม่ได้ยุบรวมนะครับ ก็ยังเป็น4โรงเรียนเหมือนเดิมแต่แบ่งงานกันทำก็ได้ครูครบชั้นครบวิชาผลการเรียนดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ ชุมชนก็ยอมรับตัวอย่างของโรงเรียนในเขตการศึกษาแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ในภาพนี้ทีมงานของเราได้ใช้ข้อมูล GIS นะครับคือข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์หาที่ตั้งโรงเรียนแล้วก็ดูว่าโรงเรียนนั้นขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับเราก็จะพบว่ามีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนมากนะครับภาพที่โชว์ใน จอที่ท่านเห็นนี้นะครับก็จะมีโรงเรียนที่เป็นสีเขียวคือโรงเรียนที่มี ครูครบชั้นนะครับ สีน้ำเงินนะครับคือโรงเรียนที่มีครูไม่ครบชั้นนะครับถ้าเอาสีเขียวสีน้ำเงินมาพูเข้าด้วยกันหรือเอาสีน้ำเงินมาพูเข้าด้วยกันคล้ายๆแก่งจันโมเดลเราก็สามารถสร้างโรงเรียนที่มีครูครบทุกชั้นได้นะครับซึ่งระยะทางที่ท่านเห็นนะครับแต่ละโรงเรียนนั้นจะมีระยะทางไม่เกิน10 กิโลเมตรก็แปลว่าถ้าใช้รถรับส่งครูนะครับหรือรับส่งนักเรียน ใช้เวลาไม่ถึง10 นาที ในการเคลื่อนย้ายครูและนักเรียนไปนะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่มีโอกาสอีกเยอะแต่ในเวลาเดียวกันเราก็เห็นมีจุดสีแดงคือโรงเรียนที่ อยู่นอกเครือข่าย ด้วยเหตุหลายๆเหตุผลคือไม่มีโรงเรียนอื่นอยู่ใกล้หรือมี ที่ตั้งภูมิศาสตร์เป็นภูเขานะครับการเดินทางไม่สะดวกโรงเรียนอย่างนี้ก็อาจจะ รัฐอาจจะต้องใส่เงินเข้าไปดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไม่สามารถเชื่อมโยงกับโรงเรียนอื่นได้นะครับ ข้อเสนอของพวกเรานะครับในการจัดการเรื่องปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กคือโรงเรียนที่ถูกทอดทิ้งมากที่สุดเนี่ยไม่ได้มีสูตรเดียวที่ใช้ได้หมดนะครับ รัฐจะต้องใจกว้างนะครับเปิดทางให้ชุมชนนะครับร่วมกันแก้ไขปัญหาตามสภาพพื้นที่โดยเอานักเรียนเป็นตัวตั้งนะครับประตูหน้าต่างไม่ได้มีบานเดียวมีหลายบานนะครับและต้องเลือกเอาให้เหมาะสมกับพื้นที่อย่างที่ท่านคุณหญิงกัสมาท่านพูดไว้นะครับอย่าไปคิดว่ามันมีสูตรเดียวที่ใช้ได้ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับ บางที่นะครับอาจจะต้องสนับสนุนการสร้างเครือข่ายของโรงเรียนนะครับ โดยอุดหนุนค่าเดินทางอุดหนุนแรงจูงใจทางการเงินนะครับให้โรงเรียนมีการทำเครือข่ายร่วมกันได้ถ้าโรงเรียนทำเครือข่ายแล้วคุณภาพนักเรียนดีขึ้นแล้วทำให้ทางการประหยัดต้นทุนด้วย ทางการก็อาจจะ เอาเงินก้อนหนึ่งนะครับให้โรงเรียนบริหารจัดการกันเองเพื่อพัฒนาโรงเรียนได้ต่อไปนะครับ ควบคุมการเติบโตของโรงเรียนขนาดใหญ่ ผม เป็นคนที่เรียนหนังสือมาในโรงเรียนขนาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ในโรงเรียนที่ผมเรียน มีนักเรียนปัจจุบันตอนนี้นะครับ 6,000 คน เป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากนะครับ จน สนามฟุตบอลหรืออาคารสถานที่ต่างๆไม่พอเรียนสมัยที่ผมเรียนหนังสือนะครับตอนสร้างตึกยังไม่เยอะนั้นผมไม่มีห้องที่เรียนเป็นประจำต้องเดินเรียนไปเรื่อยในแต่ละวิชานะครับโรงเรียนขนาดพวกนี้เป็นโรงเรียนที่ขนาดใหญ่เกินไป ควรจะควบคุมด้วยนะครับไม่ให้โรงเรียนขนาดใหญ่เกินไป ถ้าเกิดโรงเรียนขนาดใหญ่ดูดนักเรียนมาหมดโรงเรียนที่เหลือก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วจัดการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กจะจัดการศึกษาได้ยากมากนะครับ เรื่องต่อมาก็คือสำหรับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจริงๆนะครับไม่มีครูอยากไปสอนอย่างโรงเรียนคิดถึงวิทยาจะต้องมีค่าตอบแทนพิเศษเพิ่มให้ครูในพื้นที่ห่างไกล ปัจจุบันก็มีค่าตอบแทนเรื่องเบี้ยธุรกันดารอยู่นะครับแต่ definition หรือว่าคำจำกัดความของธุรกันดารก็คือไม่มีถนนเชื่อมไปถึง definition นี้เป็น definition ที่มีมานานแล้วแต่ปัจจุบันประเทศไทยตัดถนนไปเกือบทุกหัวระแหงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ใช้คำจำกัดความเดิมนั้นโรงเรียนจำนวนมากที่อยู่ห่างไกลในความหมายว่าคนไม่อยากไป นะครับก็ไม่ได้รับเงินอุดหนุนส่วนนี้ควรมีการเพิ่มค่าตอบแทนครูให้ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับบางโรงเรียนที่หมดหน้าที่แล้วจริงๆก็คือไม่มีนักเรียนเหลืออยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนหน้าที่นะครับให้ไปทำหน้าที่อื่นแทนนะครับ ครับโดยสรุปนะครับ ผมไม่คิดอุดมคติมากมาย ผมเพียงอยากทำแค่นี้ได้ภายใน10 ปีผมก็คิดว่าบุญถมแล้วนะครับ ผมไม่คิดหวังกับโรงเรียนที่ดีที่เป็นอุดมคติมากมายนะครับผมหวังแค่โรงเรียนมีครูอยู่ในโรงเรียนครบชั้น สามารถสอนได้ครบวิชานะครับและครูมีเวลาสอน ครูไม่ต้องออกไปทำงานธุรการไม่ต้องไปทำกระดาษอะไรที่สุดท้ายไม่มีผลกับตัวนักเรียนนะครับ โรงเรียนมีความสามารถในการบริหารจัดการได้อิสระนะครับรับครูได้เอง ไล่ครูออกได้นะครับถ้าครูนั้นมีปัญหามากๆนะครับ โรงเรียนอยู่ภายใต้การประเมินที่สร้างความรับผิดชอบจริงๆนะครับ และผมเชื่อว่าประเทศไทยมีทรัพยากรพอ เราใช้เงินกับการศึกษามากพอ เรามีคนที่มีจิตใจดีๆ อยากทำเรื่องการศึกษานะครับ ทั้งที่เป็นครูอยู่ในโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง ภาคเอกชนนะครับ ต่างๆ ที่อยากทำให้การศึกษาของไทยดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรามีทุนตั้งต้นดีพอที่เราจะทำให้การศึกษาของเราเป็นการศึกษาที่ดีพอสำหรับ เด็กทุกคนในประเทศไทยได้นะครับ ถ้าเราจัด บริหารจัดการดีๆ กำหนดนโยบายที่ดีออกมา ภายใต้การสนับสนุนของทุกฝ่าย ผมคิดว่าภายใน 10 ปีนี้ เรามีโอกาสที่จะสามารถปฏิรูปการศึกษาประเทศไทย ได้ประสบความสำเร็จได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ นะคะลำดับถัดไปค่ะ เป็น ขอเรียนเชิญคุณคิมจงสถิตวัฒนานะคะรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Nanmeebooks จำกัดขึ้นบรรยายพิเศษนะคะ Why Children's Books Matter ทำไมหนังสือเด็กและเยาวชนจึงเป็นสิ่งจำเป็นบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
ขอหน้าม้าตบมือหน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีท่านผู้บริหารคุณครูทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าเป็น speech การบรรยายที่ดีมาก อินมาก ตอนนี้หัวใจยังเต้นแรงอยู่เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปพร้อมกันว่าความจริงทุกอย่างมีคำตอบ แล้วก็ที่ดร.สมเกียรติได้เล่าให้พวกเราฟังเนี่ยมันเห็นเส้นทางที่ชัดเจนมาก ทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้อะค่ะ คิมคิดว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์คล้ายกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวหลักของจังหวัดนะคะ หรือว่าเป็นตัวหลักของเครือข่าย ก็หวังว่าจะได้เอา ไอเดียเหล่านี้เนี่ยได้ไป implement อย่างน้อยในส่วนเล็กๆของเราก่อนนะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หากเราเห็นด้วยกันว่าหนังสือสร้างตัวตนได้ และหากเราเห็นด้วยกันว่าเนื้อหาและแรงบันดาลใจจากหนังสือสั่งสมตัวเราให้เป็นเราในวันนี้ และหากเราล้วนเชื่อว่าหากจะปลูกฝังให้คนไทยรักการอ่านต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก เราคงเห็นพร้อมเพรียงกันว่า Children Book Matter อับราฮัม ลินคอล์นกล่าวว่าทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากหนังสือ จากลูกชาวนาแสนยากจน ลินคอล์นเป็นไอดอลการอ่านคนสำคัญ ที่ใช้นิสัยรักการอ่าน สร้างตัวตนจนได้เป็นประธานาธิบดีที่สร้างความเท่าเทียมในแผ่นดินอเมริกา และยกเลิกระบบทาสได้ในที่สุด ลินคอล์นมีความเพียรพยายาม ยืมหนังสือจากเพื่อนบ้าน เมื่ออ่านหมดแล้ว ก็ไม่หยุด คือวิ่งไปที่หมู่บ้านข้างๆ เพื่อไปยืมหนังสือที่หมู่บ้านอื่นอ่านต่อ ถือว่าลินคอล์นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะว่าหนังสือสร้างตัวตนได้ และต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก วันนี้ดิฉันขอตั้งคำถามสำคัญว่า ทำไมหนังสือเด็กและเยาวชนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และจะขอนำเสนอประเด็น 9 ประเด็นนะคะว่าทำไม ประเด็นแรกของวันนี้ดิฉันขอนำเสนอว่าหนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญ เพราะมันทำให้เด็กๆเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ซึ่งดิฉันขอเริ่มด้วยการเล่านิทานให้ทุกท่านฟังนะคะ วัวน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าโตโร่ อยากได้จักรยานมาก ก็เลยไปขอคุณพ่อ แต่พ่อบอกว่า โตโร่เป็นวัวขี่จักรยานไม่ได้หรอก ซึ่งโตโร่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ขอทุกครั้งพ่อก็บอกว่าไม่ได้ จนวันหนึ่งพ่อบอกว่าโอเค ซื้อให้ก็ได้ แต่จะซื้อให้ต้องรอให้หมูบินได้ก่อนนะถึงจะซื้อให้ โตโร่ก็เลยตัดสินใจไปเรียนขี่เฮลิคอปเตอร์ค่ะ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าวัวจะขับเฮลิคอปเตอร์ได้ยังไง แต่ในมุมมองของโตโร่นะคะ การขับไม่ได้กับยังไม่เคยขับเนี่ยมันแตกต่างกัน ซึ่งสุดท้ายโตโร่สามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จ พาหมูบินได้สำเร็จ และพ่อก็ยอมซื้อจักรยานให้ในที่สุด เห็นไหมคะ นิทานเล่มเล็กๆ แต่แฝงบทเรียนเรื่องใหญ่ ทุกอย่างเป็นไปได้ และทุกอุปสรรคมีทางออก และมีทางออกได้มากกว่าหนึ่งทาง ในประเด็นที่2 ดิฉันขอนำเสนอว่าหนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญ เพราะมันสอนให้เด็กๆรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ต้อนรับความท้าทายและความแตกต่างได้ ตอนนี้พวกเราเตรียมพร้อมให้เด็กๆของเรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงหรือยังคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเริ่มปีหน้า หรือการที่คนต่างชาติ ต่างที่มา ต่างฐานะ ไหลเข้าออกโรงเรียนหรือประเทศของเรามากขึ้นกว่าเดิม หากเด็กของเราเจอคนที่ไม่เหมือนกัน เขาจะทำอย่างไร เรื่องแบบนี้พูดมากก็ยากที่จะเข้าใจ เราน่าจะใช้หนังสือเป็นเครื่องมือนะคะ ที่ทุกท่านเห็นคือกระต่ายนะคะ แล้วกระต่ายทุกตัวคือมีอะไรคะ มีหูนะคะ แต่ว่ามีกระต่ายตัวหนึ่งไม่มีหูนะคะ แต่กระต่ายตัวนี้เนี่ยทำทุกอย่างได้เหมือนกระต่ายทั่วไป แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับมันอยู่ดี แม้แต่สุนัขจิ้งจอกยังไม่อยากกินมันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกระต่ายไม่มีหูตัวนี้จึงต้องอยู่คนเดียวเป็นประจำ ถึงแม้ว่าดิฉันไม่ได้เป็นกระต่ายนะคะ แต่ดิฉันก็เคยอยู่ในสภาวะแบบกระต่ายไม่มีหู สีผิวที่ต่างกัน ภาษาที่ต่างกัน ฐานะทางบ้านที่ต่างกัน ล้วนเป็นสิ่งที่เด็กๆของเราทุกคนต้องเจอ และในโลกวันนี้จะเจอบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าจำเป็นอย่างมากที่จะต้องนำเสนอประเด็นเหล่านี้ให้เด็กๆสัมผัสได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผ่านกระบวนการที่แนบเนียน ซึ่งก็คือผ่านหนังสือเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งในการเตรียมพร้อมลูกหลานของเราให้รู้จักคิด รู้จักแยกแยะ ว่าเมื่อเจอประเด็นที่หลากหลายแบบนี้ อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำนั้น เด็กและเยาวชนจำเป็นต้องมีคลังประสบการณ์พอสมควร ซึ่งรู้อย่างเดียวก็ไม่พอต้องรู้จักคิดด้วยนะคะ ประเด็นต่อไปที่ดิฉันขอนำเสนอคือ หนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญ เพราะมันฝึกให้เด็กๆคิดในสิ่งที่เขาคิด เช่น ถ้าเจอแบบนี้ฉันจะคิดยังไงได้บ้าง ซึ่งจะเชื่อมโยงกับที่เมื่อกี้ดร.สมเกียรติพูดเรื่องจริยธรรมนะคะ ในหนังสือสอนให้คิดด้วยพฤติกรรมและจริยธรรม ตั้งคำถามแรกว่า การช่วยเหลือผู้อื่นให้ประโยชน์แก่ใคร ความดีคืออะไรกันแน่ การทำความดีให้ประโยชน์หรือให้โทษแก่เรา และทำไมทำความดีถึงดี วันหนึ่ง คุณครูให้นักเรียนคัดเลือกแชมป์ความดี คือเด็กที่ได้การ์ดความดีมากที่สุดจะได้เป็นแชมป์ความดีนะคะ ซึ่งวันนั้นน่ะหนิงเขาได้ เพราะว่าเขาช่วยครูทำความสะอาดห้องเรียน แล้วก็ให้เพื่อนยืมยางลบ ยืมเครื่องเขียน เด็กๆก็เลยมาคุยกันว่า แค่นี้เหรอถึงเรียกว่าความดี ซึ่งคนหนึ่งอะค่ะเขาก็แย้งขึ้นมาว่า ความจริงเพื่อนอีกคนที่ชื่อเอกเนี่ยควรจะได้เป็นแชมป์ความดีมากกว่า เพราะว่าวันหนึ่งระหว่างที่ข้ามถนนที่ทางม้าลายเนี่ย เอกเจอรุ่นน้องทำเป้ตก แล้วก็หนังสือตกลงมาหมดเลยนะคะ เอกเนี่ยต้องทั้งเสี่ยงชีวิตตนเองนะคะ ก็ช่วยรุ่นน้องเก็บหนังสือ แล้วก็ พาข้ามถนนจนเรียบร้อย จนตัวเองมาสายด้วยนะคะ แต่ว่าเอกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแชมป์ความดี เพราะไม่มีใครเห็นเขา นอกจากเพื่อนนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงแย้งว่า ต่ายควรจะได้เป็นแชมป์ความดีมากกว่า เพราะว่าตั้งแต่ที่แม่ของต่ายเสียชีวิตเนี่ย ต่ายต้องช่วยพ่อเลี้ยงน้อง ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ทำอาหารด้วยนะคะ แต่ก็มีคนนึงแย้งว่า แต่ถ้าแม่ของต่ายเขาไม่ตาย ต่ายก็ไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่ายเป็นคนดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็มีคนพูดว่าแหมก็มีเพื่อนบางคนที่พอแม่เสียเขาก็ไม่ได้ช่วยพ่อซะหน่อยนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ ทำให้เด็กๆรู้จักตั้งคำถามว่าแบบไหนถึงเรียกว่าดี แล้วทำความดีต้องส่งผลประโยชน์ให้คนหมู่มากหรือเปล่า และถ้าเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้นทุกครั้งใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วยคนหมู่มากแล้วดี แล้วก็ให้เพื่อนทั้งห้องลอกการบ้านเลยดีไหม เพราะทุกคนก็แฮปปี้มีการบ้านส่งครูนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นตัวอย่างที่หลากหลายที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำให้เราสอนเด็กๆให้เข้าใจผิดชอบชั่วดี ในขณะที่ความจริง แล้วเนี่ยมันยากที่จะเข้าใจถ้าเราไม่ได้ใช้เรื่องในหนังสือมาช่วยนะคะ ในโลกณปัจจุบันไม่มีอะไรที่ขาวดำนะคะ หลายอย่างขึ้นอยู่กับบริบททั้งสิ้น ซึ่งในสถานการณ์นี้เนี่ยดิฉันคิดว่า วรรณกรรมหรือว่าเรื่องที่แต่งขึ้นมาที่ไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะ น่าจะช่วยได้อย่างดีนะคะ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะคะ การต่อสู้ระหว่างภาคีนกฟีนิกซ์และลอร์ดโวลเดอมอร์ในวรรณกรรมชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นตัวอย่างคลาสสิก เกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วนะคะ ซึ่งยังไงก็ตามเนี่ย J.K. Rowling ก็เข้าใจถึงสถานการณ์นะคะ เขาคิดสถานการณ์มาเย้ยหยันความเข้าใจของตัวละครแล้วก็นักอ่าน ว่าสิ่งที่ถูกนั้นเนี่ยมันถูกจริงหรือไม่ หรือสิ่งที่ผิดเนี่ยมันผิดจริงหรือเปล่านะคะ ใน Half Bad พ่อมดสองสายเลือด เรายังเห็นอีกว่าไม่สามารถตัดสินอะไรจากภายนอก ในโลกพ่อมดที่แบ่งสองขั้วชัดเจนนะคะ ระหว่างพ่อมดเลือดขาวกับพ่อมดเลือดดำนะคะ ซึ่งหากพ่อมดเลือดขาวคือพ่อมดที่ดีบริสุทธิ์ ทำไม พระเอกในเรื่องที่ชื่อนาธานเนี่ยถึงโดนพ่อมดขาวทรมานอย่างทารุณที่สุดนะคะ ขังกรงจนอายุ 14 นะคะ แล้วทำไมพ่อมดที่ควรจะดีเนี่ยเขาไม่ใจกว้างพอที่จะยอมรับลูกครึ่ง หรือคนที่ทั้งครึ่งขาวครึ่งดำในตัวได้นะคะ ซึ่งเรื่องที่กำกวมแบบนี้นะคะ ในโลกแห่งความจริงเนี่ยมันยิ่งซับซ้อนยิ่งกว่าในนิยาย แต่ซึ่งหากเด็กและเยาวชนยังด้อยประสบการณ์ ก็ยากที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ถ้าเขาอยู่ในโลกนั้นจริงๆได้นะคะ เขาต้องรู้ว่าจะรับมือกับเหตุการณ์ได้อย่างพลิกแพลงและเหมาะสมได้ยังไง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็นำมาสู่ประเด็นถัดไปที่ดิฉันขอนำเสนอนะคะ คือ หนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญ เพราะมันเปิดโอกาสให้ตักตวงประสบการณ์ของผู้ใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนนะคะ หากเด็กๆได้อ่านเรื่องราวแบบนี้ ก็จะเป็นแนวทางหรือที่ปรึกษาให้กับเด็กๆได้ดีทีเดียวนะคะ โจเอ็นไหล นายกรัฐมนตรีผู้มัธยัสถ์ของจีนนะคะ ได้สมญานามว่าเป็นสหายของประชาชน นะคะ ในหนังสือเล่าให้ฟังว่าโจเอ็นไหลเนี่ยใส่เสื้อตัวเดิมจนเก่ามากนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย คุณโจก็ขอให้เลขามาช่วยซ่อมแบบเย็บชุนเสื้อให้อะค่ะ เลขาก็เลยเสนอว่าซื้อใหม่ดีไหม เพราะว่าเวลาเจอผู้นำประเทศอื่นเนี่ยจะได้ดู